ครูให้พี่ sparring นะครับ แต่ครูอยากเล่นให้เราเล่นฝึกเล่นขาหน้าเยอะ แต่ว่าใช้การ cut เมื่อกี้เข้ามาเสริมด้วย ไม่เอายืนรอรับ เข้าใจไหม เอาพร้อม footwork ฟรีเลยตามสไตล์ตามสไตล์ตัวเองเลย ไป เนี่ยเห็นไหมระวังขาเขา เน้นขาหน้า
เออ
เนี่ยเห็นไหมขาเขายกจังหวะหลายรอบมากเลยเราคัดออกได้ เขาล้มเราก็ได้จำเจิม เขาล้มเราก็ได้หนึ่งแต้ม
ถอยต้องขยับด้วยนะ ฉากบ้างขออะไรบ้างให้ลูก
มาเร็ว เนี่ยเห็นไหมเออดี พออย่าดิ เราเล่นลูกขาหน้าขาหน้า เราเล่นขาหน้า ขาขึ้นซ้ายแล้วตบ
เออ
นั่นแหละให้เขาเสียการทรงตัวนี่แหละ อย่างงอตัวแค่นั้นเองยืดตัวไว้
ยืดตัวยืดตัว
แล้วตบขึ้นบนได้ตบได้
เนี่ยเข้าวิผีผามาทอยระวัง เออ เออ ทิมเข้าไปแล้ว inside เลยเมื่อกี้น่ะเข้าไปใกล้ตัวเขาแล้ว
เร็ว พร้อม ซกไป ยก1-2ขึ้นได้นะทีม1-2ขึ้นได้บนน่ะขึ้นบนดิ ขึ้นบนขาหน้าได้
เออ
ไป คอยระวังอย่าเข้าอย่าวิ่งเข้าหา เนี่ยใช้ขายันออกไป เนี่ย ดีแล้วเล่นขาหน้านั่นแหละ
เออ เข้าไปปุ๊บใกล้ๆขึ้น inside หน่อย
ไว้
ยันเราขึ้นน่ะ
ไป ขาหลังเบิ้ลตัวได้เล่นตัวได้ เล่นตัวเล่นตัวเลยเอาไปสวนไป
ขึ้น inside
ขาหลังตามขาหลังตาม ทีมขาหลังตามดิ หน้าก่อนหน้าแล้วหลังตาม ทีมขาหน้าก่อนหน้าก่อนหลังตามหลังตาม
เออโว้ยปัดสวยเว้ย
เร็วเร็วกว่านี้ ยันไว้ คอยยันไว้ ดีมากนั่นแหละ เอายาว พร้อม โอ้ยเซ เอาไปซกเร็ว คอยระวังพร้อมดีๆพร้อมดีๆสายยันออกสายยันสายแล้วขาหลังขึ้น ไปแล้วขาหลังขึ้นดิต้องก้าวขึ้นให้เร็วดิขาขวาขึ้นอ่ะ
ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเรา
เออนั่นแหละเออ
เดียว
เออดีดีดี
เห็นไหมเนี่ยเราขึ้นช้าเราขึ้นก่อนแล้วบอกให้เราขึ้น ไป
อย่าลืมช็อปตรงกลางด้วยนะ โอ้ ขึ้นเออ
เอาตัวก็ได้หัวไม่ได้ตัวเลย
เออ เออ ช็อปด้วยนะ เอา
มา ไปนั่งหายใจทั้งคู่เลย ขาเป็นไง ขาใช้อะไร ยันขาคู่ต่อสู้ออกแล้วหนูรีบขึ้น ทำให้ตัวใหญ่เขาเสียการทรงตัวเขาตัวโยกกว่า มา
ทีมอย่าลืมนะ
ซ้อมเรื่อยๆแหละไอ้เก่ง
ทีมอย่าลืมนะไซส์เราขึ้นนะ ถอยเหมือนกันถอยหลบเลยเด้ออย่าไปบวกเยอะ
วิ่งเข้าไปใส่นี่เนี่ยจะ โดนเต็มหน้าเลยวิ่งเข้าได้แต่ต้องดูขาเขาก่อน ดูขาเขาก่อนอย่าให้ขาเขายกเข้าใจไหม ขาเขาวางสมมติอะยกมายกมายกมาปุ๊บปัดออกแล้วขึ้น
เออ
เอามา
ใช้มือปัดก็ได้
มือปัดได้แต่ห้ามจับ เช็ค หนึ่งเดียวไป เฮ้ยเลี้ยวโอ้เจิมยกขาพร้อมไปชก แล้วยกแก่ ไป
เออ
นั่นแหละกระแทกไปเลย
เอาไม่ขึ้นถอย
ไปซ้ายเหรอ เบิ้ลตัว
เออ
เข้า ชิดไว้ชิดไว้ชิดไว้นี่ถอยทำไมเล่า ไอ้ถอยชิดไว้ดิเจ็บ
เออ จบเกม
ไม่หยุดเกมชี้ไปเลย ถอยก็โดนดิไป ไปส่งเร็วโอ้ ตัว นั่นแหละเบิ้ลขาหลังให้เร็ว
เอา
ให้เขาขาสิขาตัวไอ้ลาวดิไป ไม่เล่นเลยครับเล่นแล้วโอ้ขาตายแล้วครับมา ขาตายแล้ว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้โห
อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
คิวต่อยสองครั้งเลย
เอา ต่อยได้
เขาต่อยได้หนูก็เข้าไปต่อย
แทกไง เอามาพร้อมเจอโค้งเร็ว
แต่หนูจังหวะดีแล้วทีมปล่อยจังหวะดีแล้วลูก
บี
สติ
ไป แหมวิ่งไงเดี๋ยววิ่ง
เนี่ย
ตีขาเลย
จะโดนจะโดน
เตะของเราก่อนเขายกขามาคัดคิกก่อน ไว้ คัดคิกอะคัดออกไป ขาเข้ามาปุ๊บยกคัดเนี่ยดันขาเขาออก พร้อม
ใส่กระจับไหมวันหลังอ่ะ
ไปของเราแข็งแรงอย่าไปกลัว
ขึ้น
นั่นแหละ
กล้าขึ้นหน่อยลูก
ขึ้นหัวตามเลย
ขึ้นด้านหลังขึ้น
จับคอเร็ว
จบเกม
พร้อม ไป
กล้าขึ้นกล้าขึ้น
กล้าเข้าด้วยเข้าให้เร็วกว่านี้ ตัวก็ได้ตัวแล้วหัวตาม หัวตามดิ
เข้าไปใกล้แล้วต้องขึ้นแล้วลูก
โอ้ เร็วพร้อมนิดเดียวนิดเดียวพร้อมชีวีแม่ตัวหนูเตะด้วยนะไป
เอาหน่อยเอาหน่อย
หัวหัว พร้อม 10 วิสมมติแต้มตามสมมติแต้มตามเตรียม ขาหน้าขาหน้าไป ไป ถอยไม่ยกเลยกล้ามั่นใจลูกมั่นใจทำได้
ช็อตเลยวะ เอ้า หมุนทำไมเอาเว้ย
มั่นใจเร็ว มาไปดื่มน้ำ ไป2 นาทีดื่ม2 ทีเหยียบเหยียบเหยียบจัดเลย เอาโยนอีก ใส่ไม่ดีตีมือเลย คือไม่ของกูไม่มีใครกล้าโยนเลย ตีมือเลยคราวหลังเนี่ยถ้าเห็นอีกเนี่ย อุปกรณ์มันจะพังเร็วลูก อ่ะพร้อมชูบี
ตั้งใจนะลูกตั้งใจนะ
ไป
บุก
ขึ้นหัวดิ ขึ้นได้ก็ขึ้นไปเลยดิเข้าใกล้หน่อยแหละกลัวแล้วขึ้นหัวให้เร็ว มืออะไรอ่ะ ดีไว้เร็วใจเย็นใจเย็นเร็ว พร้อม ไปซบ คัดกิ้งให้เป็นครับฝึกคัดกิ้งหน่อยยกคัดหน่อยไม่วิ่งใส่ ไม่วิ่งใส่ มือต้องบล็อกขึ้นหน่อยดิพี่ แย่ พร้อมเกซกเกซก
จบเกมไม่ได้จบเกมนะ
เร็ว มาพร้อม พร้อม ไปเกซก ฝึกคัดกิ้งหน่อยเมื่อกี้สอนไปเนี่ย หัดเอามาใช้หน่อยลูก ไม่งั้นหนูจะไม่เจ็บตัวเท่านี้เลยเอา สวัสดีครับลูก มือไม่บล็อกเลย เอาเร็ว พร้อม เดี๋ยวซบ
เสร็จเลยเงี้ย หนูไม่มีฉากไม่มีหลบเลยแลกอย่างเดียวเลย
เร็วพร้อมขาหน้าเล่นเล่นเยอะๆที่ทีมไปชก ขาหน้าได้
ได้อะไรไหมล่ะ
ขาหน้าเลย
เออ
ขาหน้านะขาหน้าขึ้นเลย เมื่อแบบเขาวิ่งมายกขึ้นเลยจบเนี่ยขึ้นเลยขึ้นเร็ว
ดัก
เขามาปุ๊บขึ้นแน่เขามาปุ๊บขึ้นเลย มาน
แต่
ใจเย็นๆอยู่นั่นแหละ เอาใหม่พร้อมเพิ่ม1 นาที
จะ
พร้อม เอาขาหน้าครับเน้นขาหน้าฝึกขาหน้าขาหลังยังไงก็เล่นได้อยู่แล้วแหละพร้อม ขาหลังมาใช้ในกรณีที่เราตามเข้าใจไหมสมมติเราเล่นขาหน้ากันไปแล้วอ่ะ1 2 3อะไรก็ได้แล้วขาหลังตกตามเพื่ออยู่ในเกมพร้อม ไป ยก1 2ยันเหยียดขาออกไปดิ เหยียดออกไป อะไร เร็ว อะไร1 2เล่น เล่นง่ายๆไม่ต้องเล่นยาก
ขาหนูไม่มีแต่ขาหนูจ่ายที่หน้า
ไป เร็ว เอามาครับ ที่ ทอยไม่มีฉากออกเลยลูกหนูวิ่งเข้าชนอย่างเดียวอ่ะ พร้อม ไป เราต้องระวังเราเข้าชนแล้วก็ลง หลบบ้าง หลบแล้วเตะให้เร็ว หลบแล้วเตะ
อืม
แรกกันดีแน่
เออชอบแลกนะบาดเจ็บนะ
มากเนี่ยเราเห็นเนี่ย
ถีบแล้วลองขึ้นที่ซ้ายแล้วขึ้นตามอ่ะขึ้นเออ
เร็ว ไป
มีไม่มีฉากเลยเนี่ย เออเห็นไหมออกมายังอ่ะ
มา
ขึ้น
นะ เดี๋ยวคอย เขาใส่แล้วก็โดนดิเห็นไหม พร้อมใส่ไว้สวม
นะเดี๋ยวมานั่งครับ
เตะไหม เตะไหม นิสัยไม่ดีว่ะ
เตะค่ะ
ไม่เยี่ยมไม่อะไรที่เขาพูดแล้วใจ
พี่หนู
เพราะเป็นนักกีฬาต่อสู้อย่ากลัวเลย แต่ให้ระวังตัวพร้อมไป ไป ขาหน้าไว้ก่อนขาหน้าใจเย็นก่อน เอาเลี้ยว
เออนั่นละ
ดัน พร้อมไป ไป ไป ไป
สูตรเดิมเข้าไป
หน้าซ้ายๆก่อนก็ได้ใจเย็น ทิ้งไว้ทิ้งไว้เออนั่นแหละยันไว้
ขึ้น
แล้ว เนี่ยดูทั้งคู่นะครับกรรมการจับเป็นดึงนะเพราะว่ามือเราอยู่อย่างเงี้ยชัดเจนเลย ดันเขาออกก่อนแล้วขึ้นปล่อยมือเราจะขึ้น inside เข้าใจไหม ไม่ใช่มือคาไว้นะทั้งคู่เลยมือดันเก็บแล้วขึ้นพร้อมไป เออนั่นแหละดันแล้วขึ้นอย่างนั้นแหละ คัดคิกขาเวลาคัดเหยียดออกไปเลย ทิมทอยเวลาคัดคิกอ่ะเหยียดขามาเร็วพร้อม พร้อมไปซบ ปล่อยกล้าเล่นหน่อยลูก เล่นได้ถ้าเรากล้าถ้าเรามั่นใจหน่อยอ่ะ เออยกสูงสูงยกสูงตลอดเลย ยกเป็นสูงไม่ได้ตัวตามพร้อมไป
เออ
เหยียบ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  มาเร็วพร้อมไปซบ ไป เล่นสติครับเล่นสติไว้ไม่ต้องรีบ เออรีบก็เจ็บรีบก็โดน สมาธิแหละหลบให้เป็น เนี่ยมือบล็อกสูงรีบ พร้อม เหยียบเพิ่มไว้ ซบ เหยียบเออ ขาหน้าก็ได้ขาหน้าเล่นง่ายๆอ่ะ มา อ่ะ พี่ขึ้นอีกนิดพี่ขึ้นอีกนิดอ่ะพี่ขึ้นอีกพร้อมหนึ่งสองสามขึ้นมา บล็อกแบบนี้โดนไหม อ่ะยกให้สูงที่สุดหนึ่งสองสามปึ๊บอ่ะยกมา โดนไหม โดนหัวไหม อ่ะขึ้นใหม่ ดูดิยกขึ้นโดนหัวไหม
<laughs>
โดนเหรอ
ไม่โดน
โดนไหมอ่ะยกมาหนึ่งสองสาม อ่ะถ้าสมมุติเขาไปขึ้นด้านหลังอ่ะพร้อมหนึ่งสองสามปึ๊บ ขึ้นมา โดนไหม ไม่โดนมองด้วยมองด้วยอ่ะพร้อมหนึ่งสองสามขึ้นมาปึ๊บเนี่ยเราบล็อกตามเนี่ยได้ไหมครับ แขนเราเปลี่ยนตำแหน่งได้ไหมอ่ะขึ้นมา ขึ้นมา เนี่ยหนึ่งสองสามขึ้นมา ได้ไหม ได้แล้วมือแล้วเมื่อกี้มือทำอะไรอยู่ มือทำอะไร มืออ่อนแรง ใช่ไหมพี่ทอย ทอยทำอะไรมืออ่อนแรงอ่ะ ข้างหลังฝึกบล็อกเข้าใจไหมครับฝึกบล็อกเขามาเนี่ยครูเห็นเรายืนเฉยอยู่ตลอดเวลาเลย บิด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 ไปทางไหนก็ได้บิดปุ๊บอ่ะลุกมาปุ๊บ อีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามปุ๊บ เนี่ยคิดดันออกแล้วเตะ เขาล้มไปแล้ว เขาไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราจะฉากออก เอา เราตัวเล็กกว่าเราต้องหาลูกชิดแต่ว่าเราจะเข้าไปชิดยังไงเพื่อที่ว่าเราไม่เจ็บตัวใช่ไหมครับ ฉะนั้นเท่ากับว่าเราต้องให้เขายกขาขึ้นมาก่อนไหม ต้อง ไม่ใช่เราวิ่งเข้าไปเลย เขายกขานี่ไม่ได้ยกขามาหนึ่งสองสามพอเขาวางปุ๊บขึ้น ขึ้นให้เร็ว รีบเข้าเตะโป้งก็ได้เตะตัวปุ๊บเข้าแล้วขึ้นตามหัวตามกูเห็นตัวกวนก็อยู่ตัว นี่ไม่เอา ขากูวางปุ๊บเข้าปังปังตามเลย เพราะว่าตัวเล็กกว่าต้องใจเย็นเข้าใจไหมครับกูเห็นเราวิ่งเข้าอย่างเดียวสุดท้ายเราตัวเราเจ็บ แก้ใหม่นะอันนี้เล่นดีอยู่แล้วแต่ขาหน้าลูกหนึ่งสองไม่ค่อยเห็นเลยถ้าเล่นได้ดีกว่านี้เข้าใจไหมครับเอาไป พอ